สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือรายการฮวงจุ้ยเบญจธาตุค่ะพบกันเช่นเคยค่ะทุกเช้าวันเสาร์นะคะ 6:30 น.ถึง 7 น.นะคะเช้าเช้าแบบนี้นะคะเปิดทีวีมาดูที่ Nation TV ค่ะพูดคุยกันถึงเรื่องราวฮวงจุ้ยสบายๆนะคะการจัดฮวงจุ้ยจัดสภาพแวดล้อมบ้านยังไงให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วมีโชคลาภอยู่แล้วมีความสมดุลกับธรรมชาตินะคะวันนี้อยู่กับดิฉันยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์ค่ะและอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะท่านเป็นอดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้อำนวยการสถาบันอนุรักษ์โหราศาสตร์และฮวงจุ้ยอาจารย์สุรัตพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณยุ้ยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะวันนี้นะคะพบกันค่ะก็ต้นเดือนมีนาคมกันแล้วนะคะวันนี้มีหลากหลายเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของฮวงจุ้ยนะคะ
ครับ ครับ
ใครที่มีคำถามสงสัยจัดฮวงจุ้ยไม่เป็นอยากจะให้อาจารย์แนะนำนะคะหรืออยากจะเรียนเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยให้ที่บ้านเลยนะคะก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะยุ้ยให้หมายเลขโทรศัพท์ไว้เลยนะคะ 0897648448 หรือ 0850202333 นะคะ อาจารย์ขาช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าเศรษฐกิจทรงๆ
ครับ ครับ
ใครที่ทำมาค้าขายอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ยังรุ่งเรืองได้อยู่นะแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะใครที่มีที่ดินที่ทางอยากจะปล่อยออกสักปีนี้แหมทำอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรามีวิธีเป็นการฮวงจุ้ยทำยังไงให้ที่ดินเปล่าหรือบ้านเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ขายได้ สำหรับใครที่อาจจะยังมีพื้นที่อยู่เนี่ยนะคะแล้วอยากจะขายในช่วงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์คะให้ความรู้หน่อยค่ะอาจารย์
ครับ พอดีอาจารย์มาเอาใจ โปรดิวเซอร์ช่างกล้องด้วยที่อยู่ที่นี่
<laughs>
มีที่ดิน20 ไร่กำลังจะขาย อยู่แถวสมุทรสาคร
อืม
นะครับ ก็อยู่ติดริมถนน ที่สวย นะครับ
อืม
ทำเลดี
ค่ะ
นะครับ ราคาไม่แพงเลยราคาประเมินอยู่ที่ไร่ละ3 ล้าน ท่านขายแค่2 ล้านนิดๆเท่านั้น นะครับน่าซื้อไว้ทำหมู่บ้าน
อืม อืม
โรงงาน20 ไร่น่าซื้อ
อืม
นะครับ ท่านจะขายมาตั้งแต่กลางปี นะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีคนมาต่อ
อืม
1.8 ล้านบ้าน1.9 ล้านบ้านถ้าไม่ได้2 ล้านเขาก็ไม่ขาย
อืม
นะครับก็จะช่วยท่านนิดนึงนะครับตามหลักของโหราศาสตร์ที่อาจารย์ อยู่ที่สมาคมโหร
อืม
พรรคพวกเกี่ยวโหราศาสตร์เยอะ แล้วก็ทำพิธีตามโหราศาสตร์เขาก็ได้ผลของอาจารย์คนหนึ่ง นะครับ
อืม
ที่ดินของเราถ้าขายไม่ได้หรือแม้แต่บ้านที่ขายไม่ได้
อืม
นะครับ เขาใช้วิธีการหนึ่งก่อนที่จะใช้วิธีการดวงชะตาต้องมีก่อนนะครับ ดวงชะตาต้องมีดวงขายบ้านด้วย
อืม อืม
ถึงจะ ขายบ้านให้สำเร็จ
อืม
นะดวงชะตาก่อนนะครับพอมีดวงชะตาถ้าคุณไม่ทำแบบนี้บางทีก็ขายยาก
ค่ะ อืม
มีดวงชะตาแนวที่จะขายบ้านได้ ประการแรกบนที่ดินตรงนั้นไว้ก่อน
อืม
เจ้าที่เจ้าทาง
เอานี่สำคัญนะ
ครับทำทุกอย่างต้องขอขมาเจ้าที่เจ้าทางณจุดนั้นแล้วให้ท่านช่วย
ค่ะ
เทวดาฟ้าดินจุดธูป16 ดอกหรือ9 ดอกก็ได้
อืม
อธิษฐานจิตนะครับก่อนที่จะอธิษฐานต้องมีของเส้นก่อน
อาค่ะ
พวงมาลัย
อืม
ส้ม ผลไม้ นะฮะปลาเป็ดไก่ก็ได้บนท่านก่อน
อืม
ขอท่านก่อนก็บนคือบน
ค่ะ
เทียนแดงหนึ่งคู่ขาดไม่ได้
อืม
เทียนแดงแบบคนจีนก็ได้ไทยก็ได้ขอให้มีเทียนแดงจุดไว้หนึ่งคู่
อืม
นะสำคัญนะฮะเทียนแดงนะครับหนึ่งคู่
อืม
พอเสร็จแล้วอธิษฐานจิต ขอให้เจ้าที่เจ้าทางเทวดาฟ้าดินทั้งหลายที่อยู่ณที่นี้
อืม
บนว่าถ้าใครเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้มีมูลวาสนาเป็นครอบครองที่ดินแห่งนี้
อืม
ขอให้ได้มาซื้อที่ดินของผมไปหรือของเธอไปของดิฉันไปนะครับถ้าขายให้สำเร็จ
อืม ค่ะ
จะบนแล้วก็ตามแต่ บนได้ทั้งนั้นแต่ที่ขาดไม่ได้คือเหล้าหนึ่งไห
อืม
เมื่อสมัยก่อนคนโบราณกินเหล้าเป็นไห
อ
นะคืรับเหล้าหนึ่งไหนี่ขาดไม่ได้ต้องบนเอาไว้
มค่ะ
นะครับเหล้าหนึ่งไหจะเอาเหล้าโลงเหล้าจีนก็เป็นไห
อืม
นะครับเหล้าฝังดินเข้าไปหมูเห็ดเป็ดไก่บางท่านก็ฝังดินไป
อืม อืม
นะที่บนไว้
อืม
บางท่านก็จะบนไข่ไก่อะไรก็ได้แล้วแต่ต้องยกเว้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นเจ้าที่แถวนั้น มีคนอิสลามหรือแขกอยู่เยอะหมูก็เว้นซะก่อน <laughs> อย่าบนหมูนะเดี๋ยวจะไม่ได้
เออค่ะค่ะอา
นะฮะระวังตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
ก็บนเอาไว้อธิษฐานจิตดีๆบนได้ต้องแก้
อืม ต้องแก้นะ
ถ้าไม่แก้ปัญหาเกิดบางครั้งถึงชีวิต
อืม
เช่น นี่จากเรื่องจริง
อืม
ไปบนเจ้าแม่แถวสีลม แรงมากว่า ถ้าสำเร็จงานชิ้นนี้ จะไม่ขายเนื้อปีก สัตว์ปีกจะไม่ขาย
อืม จ้ะๆๆ
บนได้ไม่ขายพักหนึ่ง
อืม
ตอนหลังกลับมาขายอีก
อืม
นะครับขายได้ไม่นานน่ะ เกิดโรคโรงพยาบาลเกิดโรคกับตัวเองขึ้น
อืม
นะฮะเลยไม่มีเหตุมีผล
ค่ะ
โรงพยาบาลก็เช็คไม่ออกว่าเป็นโรคอะไร
อืม
นะฮะ สุดปัญญาผอมลงผอมจนกระทั่งถึงแก่ชีวิต
อืม
โดยไม่ไล่สาเหตุ นี่เจอมาญาติเขาเป็นคนเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับเราถึงรู้
ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ
จะไปมาจะซื้อจะขายจะบอกว่าใครจะมาอยู่ต้องบอกท่านก่อน
สำคัญเมืองไทยเราสิ่งที่มองไม่เห็นอย่าไปว่า
อืม อืม
อย่าไปลบหลู่ทั้งสิ้น
อืม
เชื่อบ้างก็ไม่เสียหาย
ค่ะ
นะครับแต่อย่างงมงายเยอะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยมีจริง
ค่ะ
ตามประสบการณ์ที่เจอมาไม่ใช่ไม่มีสิ่งที่มองไม่เห็นก็มีจริง
อืม
อย่างอาจารย์สมัยเด็กๆไม่เชื่อก็ไม่ได้ประสบเข้าตัวเอง
อืม
เด็กๆซนน่ะ บ้านอยู่แถวตลาดน้อย
ค่ะ
เชิงสะพานทิศเสถียร
อืม
คุณพ่อเป็นหมอจีนมีชื่อ
ค่ะ
มีฐานะคนหนึ่งสมัยก่อนนะครับแล้วก็ซน วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยบังเอิญมีโลงศพ ไอ้พวกสี่ล้อเล็กก็จะขนโลงศพเนี่ยไปยังสุสาน
อืม
ในขณะที่ขนโลงศพเนี่ยนะครับ ในรถเขาจะโปรยกระดาษเงินกระดาษทอง
อืม
โปรยไปทั่วเล็กๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมโปรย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 
อืม
นะครับการโปรยตรงสะพานก็คือการขอทางผ่านของวิญญาณ
อืมให้วิญญาณผ่านอืมอืม
ถ้าไม่โปรยฮะเหมือนกับ ทางด่านนะ
ขอทางค่ะ
ด่านผ่านคนเข้าเมืองเงี้ยต้องขอทางหรือการใช้เงินโปรยไป
ค่ะค่ะ ขอทางค่ะ อืม
นะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับ ผ่านหน้าพระอาจารย์ กระดาษก็ปลิวมาอาจารย์ก็เหยียบถูก
อืม
ไปเหยียบถูกกระดาษเงินกระดาษทองเนี้ย นะครับเล่นไปก็ไม่ถืออะไร ตกเย็นเข้าสิ ช่วง6 โมงฟ้าจะมืด ถึง2 ทุ่ม ศีรษะอาจารย์หัวสมองตรงนี้ มีเข็มมาแทงปวดปวดมากๆน้ำตาแทบไหล
อืม
คุณพ่อเป็นหมอจีน
อืม
มีชื่อ นะคนหนึ่งของคนจีน รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายหมดปัญญาโรคอะไรหมดปัญญา
อืม
ส่งไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็หมดปัญญา ทางบ้านเลยสรุปว่าคงจะถูกข
อืม
องเข้านี่เจอเขาตัวเองนะนี่เรื่องจริงของชีวิตอาจารย์
อืม
ไม่ได้พูดเหลวไหล
อืม
ฟ้าเป็นพยานอาจารย์ได้ไม่พูดเหลวไหลนี่เรื่องจริง
ค่ะ
นะครับรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายทั้งหมอจีนหมอฝรั่งเนี่ย
อืม
ไม่หายจนกระทั่งไปแถวโรงเรียนศรีตบุตร ชื่อตองตอมลอมเมืองฝั่งตรงข้ามเป็นซอยเล็กๆมีอาจารย์คนหนึ่ง เขาเรียกคนจีนว่าพระหนึ่งกวย
อืม
ตอนนั้นเขาท่านแก่แล้วตอนนี้ท่านอาจจะขึ้นบนสวรรค์แล้ว เท่าที่อาจารย์จำได้เขาเอาชามไก่กลมๆเนี่ย นะครับ ชามไก่นะเอาไข่ตอกไข่ไก่ตอกรูปหัวเสร็จไข่ไก่ตอก แล้วก็ตั้งไว้ อีกชามหนึ่ง เอายันมาเผาหน้าเผาต่อหน้าอาจารย์แล้วใส่แก้วใส่ในถ้วยชามไก่อ่ะให้อาจารย์กิน
อืม
เป็นการเสร็จพิธี
หายไหม
หาย หลังจากนั้นหายเชื่อไม่เรื่องแปลก
อืม
รักษามาเกือบเดือนกว่า
อืม
ไม่หายมาหายที่น้ำมนต์เนี่ย
อืม
นะฮะเขาลูบหัวไข่อะเขาพัดหนึ่งขวด
อืม
เข้าหัวไข่มาลูบหัวแล้วก็ตอกเสร็จเอายันมาเผาต่อหน้าแล้วให้น้ำเรากินน้ำมนต์อ่ะหาย แปลกไหมหรือจือค่าตัวอาจารย์จริงๆไม่พูดโกหก
อืม อืม
อาจารย์คืออาจารย์ฮวงจุ้ย ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมโกหกไม่พูดเวอร์ไปก็ไม่พูด
ค่ะ
ไม่ยอตัวเอง
อืม
นะครับห้ามเวอร์
ค่ะ อา
นิดนิดนิดเดียวพอแต่เวอร์สักเกินไปไม่ได้
<chuckles> ค่ะ
เวอร์คือเหนือกว่าคนอื่นเขา
นี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เล่าสู่กันฟังนะ
ครับไอ้เรื่องจริงครับ
นะคะก็คือกำลังจะบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะที่เรามองไม่เห็นน่ะ
ที่เรามองไม่เห็นอย่าลบหลู่ แม้แต่
เออ
ฝรั่งไม่เชื่อคนไทยบางคนไม่เชื่อ
อืม
ไปฉี่ที่บางแสนก้อนหินที่มีศาลล้างที่เป็นศาลที่ตั้งอยู่อะ
เออเคยไหมล่ะลักษณะแบบเนี้ย ค่ะ
ศาลที่เขาไว้ใต้ต้นไม้ไว้ฉี่
ค่ะ
ค่อยปัสสาวะนะครับ
จ้ะ
กลับมาเพี้ยนก็มี
ๆอืม
บางคนบวมก็มี
ค่ะ อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลบหลู่และมีที่หนึ่งที่อาจารย์จำได้หนังสือพิมพ์ลงนะครับ ไปยุ่งกัน ตรงศาลพระการ
อืม เออ
ไปยุ่งกันเนี่ยนะครับผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อืม
จนกระทั่ง เหมือนสุนัข
อืม
ติดกันอยู่งั้นน่ะ
โอ้ เออ
รถต้องเอารถพยาบาลมาส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล
อืม
หนังสือพิมพ์ลงอาจารย์ถึงรู้
อืมค่ะ
ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดูสิมันติดกันได้ไงเหมือนหมาน่ะ
ค่ะ อา อืมๆๆ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลบหลู่นะครับ
ค่ะดังนั้นเรื่องที่เรื่องทางนะคะต้องมีการบนบานศาลกล่าวนะคะเจ้าที่เจ้าทางอาจารย์ขาแล้วนอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องให้ความเคารพนะคะต้องบอกไปมาลาไหว้อะไรกันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ยังมีปัจจัยใดอีกไหมคะที่จะส่งเสริมที่ทำให้ที่ทางเนี่ยปล่อยง่ายขายคล่องสะดวกชัยภูมิอะไรต่างๆทิศทางต้องยังไงไหมคะอาจารย์
ทิศทางนี่ไม่เคยจะเกี่ยวข้องเท่าไหร่นะครับบ้านถ้าดีบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
อืม อืม
นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยอาจารย์พูดเองนะ
อืมๆ
คิดเองนะฮะ
ค่ะ
ช่วยแต่คนดีมีคุณธรรม รู้จักบุญคุณผู้มีพระคุณ
อืม อืม
เลยเฉพาะพ่อแม่ คือเทพที่เราต้องติดตัวไว้ล็อกเก็ตรูปพ่อแม่
อืม อืม
พ่อแม่ของเราขออะไรก็ได้ นะครับเรียนมิตรให้เราได้หมดนะครับแต่ถ้าขออย่างอื่นไม่ได้
อืม
นอกพ่อแม่เราขอได้พ่อแม่ดีที่สุด
อืมพระประจำบ้านล่ะ
นะครับ ตอนนี้พ่อแม่มีชีวิตอยู่ กตัญญูเสียช่วยน้ำใจใครก็เห็นใครใครก็ชม
ค่ะ อืม อืม
ของเล็กน้อยไม่ต้องเยอะหรอกของเล็กของน้อยเนี่ยเอาตากวงตุ้งให้เขากินก็ได้ให้ท่านกินก็ได้ซื้อกระป๋องแดงตากวงตุ้งน่ะ
ค่ะ เออ บำรุงร่างกาย เออ
ยาสีฟันก็ได้อะไรก็ได้ให้ท่าน
อืมค่ะค่ะ
สักหน่อยหนึ่งถ้าชื่นใจแล้วนะครับไม่ต้องเยอะ
ค่ะ อืมให้คนดีเป็นคนดีเป็นพื้นฐาน
ครับ
และเดี๋ยว จะมีคนช่วยท่านเองอะ
<laughs> สิ่งที่เรามองไม่เห็นดวงชะตาสำคัญที่สุด
ใช่ไหมคะ ค่ะเออ
นะดวงชะตาอย่าลืมนะฮะดวงชะตาสำคัญกว่าอย่างอื่นดวงดีฮวงจุ้ยบ้านไม่ดี
อืม อืม
ก็ยังดีอยู่แต่ดีไม่มาก
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าดวงดีฮวงจุ้ยเสียมากๆเลยอ่ะ
อืม
ผลอาจจะน้อยมาก
ค่ะค่ะ
ฮวงจุ้ยดีบ้านดี
อืม
เหมือนกับขึ้นบันไดสองขั้น
อืม
พับพับพับดีหมด
ค่ะ
นะครับอย่าประมาทสิ่งเหล่านี้ก็แล้วกันนะครับ
นะคะให้ความสำคัญกันนะคะเรื่องของจะขายที่ขายทางขายบ้านเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ต้องมีคุณธรรมนะคะเป็นคนดีอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีอะไรที่เราอาจจะมองไม่เห็น
ครับ มองไม่เห็น
มาช่วยเหลือเราเองนั่นแหละ
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดราคาก็อย่าเวอร์ไปนัก
นะคะ <laughs>
ไม่ใช่เขาขอ100คุณขาย150หรือ 200 ครับองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ
มันหลายปัจจัย นะคะ นะคะวันนี้ก็เอาใจคนที่อยากจะขายบ้านขายที่อะไรกันสักหน่อยละกันนะคะเข้าใจแหละว่าอยากจะขายให้มันได้กำไรแหละนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ความสมดุลด้วย
ครับ ครับครับ ใช่ครับความเหมาะสม
นะคะใช่ความเหมาะสมด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงแรกผ่านไปค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะให้อาจารย์สุรัตพงศ์นะคะพาไปดูฮวงจุ้ยกันนอกสถานที่บ้างนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่อยากจะเพิ่มเติมอยากจะเรียนเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ย 0897648448 และ 0850202333 เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าของรายการค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จันทบุรีนะครับ ของคุณอาทิตย์ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าของอาจารย์ที่ตรงนี้นะครับอาคารใหญ่ จะเป็นจุดหลักของโรงแรมตรงนี้นะครับเฮ้ยคุมได้ยังไงเรา ต้นไม้ผ่ากลางเนี่ยอันตรายที่สุด หลังคาอย่างเงี้ยพอต้นไม้โผล่มาอย่างเงี้ย ไม่ดีนะครับใครให้ทำอย่างเงี้ยใครให้ทำ ทุหลังคาเหมือนหลังคาบ้านเรารั่วไม่เอา